เจริญธรรม ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เดินกลับจากบิณฑบาตนะ จะเดินขึ้นศาลา ปรากฏว่าแม่ไก่มันไล่จิก นะไล่จิกก็ไม่ว่ากันละเนาะ มันเป็นสัตว์ แม่ไก่มันมีลูก ก็เลยมองไปเห็นลูกมันตั้งหลายตัว เดินขึ้นมานั่งศาลาได้ประมาณนาทีกว่าๆได้ยินเสียงมันร้องแบบโอ้โหร้อง นึกว่าหมามากัดลูกไก่ หมาชาวบ้านนะ หมานี้มาอยู่วัดนี่ก็หลายตัว ไม่รู้จะเอาไปปล่อยที่ไหน <laughs> นะโอ้ เนาะ ก็ทีนี้ ก็เลยเดินไปดู ปรากฏว่าเห็นงู มันน่าจะเป็นงูสานะ ตามคลิปเลียวสองคลิป ก่อนหน้านั้นนะดูคลิปเลียว น่าจะเป็นงูสา ก็เลยไปไล่มัน ไม่ให้กินลูกไก่ แต่ก็นึกถึงคำสอนครูบาอาจารย์เหมือนกันแหละ ท่านบอกว่า สัตว์กินสัตว์เนี่ย สัตว์ที่มันกินเนื้อสัตว์เนี่ย จะให้มันมากินพืชกินผักเหมือนเรามันก็ไม่มากินหรอก มีคนนี่แหละคนเนี่ยกินเนื้อก็ได้ กินพืชกินผักก็ได้ และคนหลายคนก็กินทั้งเนื้อทั้งผัก <laughs> แต่ว่าอาตมากินแต่ผักนะไม่กินเนื้อ กินแต่ผักกินแต่ถั่วกินแต่งา นะ มา40 ปีแล้ว นะ ก็มีชีวิตอยู่ได้ นะ แต่ว่าคนที่กินทั้งเนื้อทั้งผักก็ แล้วแต่ไม่ว่ากัน แต่ใครที่ กลัวว่ามีส่วนร่วมแห่งการ ที่ให้ คนเขาทำบาป ก็จะงดจะเว้นบ้าง ก็ดีนะดี ดีจริงๆนะ เพราะว่าการกินนี่แหละ เป็นต้นเหตุสำคัญ ของการฆ่า ก็เหมือนงูนี่งู <coughs> นะ แต่ว่าสัตว์เดรัจฉาน ท่านก็บอกว่ามันก็เป็นตามสัญชาตญาณ คือสัตว์เนี่ย พระพุทธเจ้าก็ตรัส กัมมุนาวัตติโลโกท่านบอก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม จริงๆก็ลึกซึ้งนะกรรมแปลว่าการกระทำ คนเนี่ย ก็เป็นไปตามกรรม ทั้งอดีตชาติที่ผ่านมา ถ้าได้รับปัจจุบันนี้ท่านก็เรียกว่ารับวิบากกรรม รับผลของกรรม แต่ถ้ากรรมในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราทำ ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปปล้นไปฆ่าไป คดโกงทุจริตคอร์รัปชันไปหลอกลวงใครเขาเนี่ย จับได้ไล่ทันก็ต้องติดคุกติดตารางถูกยึดทรัพย์ อันนี้ก็เป็นที่กรรมนะกรรมแปลว่าการกระทำบอกแล้วนะ การกระทำที่ดี การกระทำที่ดีเนี่ย คือการไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกรรม ประพฤติผิดในกาม นี่คือการกระทำที่ดีทางกาย ทางวาจาก็ไม่พูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ ไม่เสพสิ่งเสพติดมัวเมาทั้งหลาย นี่เห็นไหม ทางใจก็ ไม่คิดเบียดเบียนใคร นะคิดออกจากพยาบาทเบียดเบียนจากการทำลายผู้อื่น นี่เขาเรียกว่ากรรมที่เป็นกุศล ทีนี้กลับมาว่าสัตว์เดรัจฉานนี่เนาะ ครูบาอาจารย์ก็สอนอาตมาอยู่นะว่า สัตว์เดรัจฉานนะมัน ถ้าสัตว์ที่กินเนื้อมันก็ต้องกินเนื้อแหละ มันจะมางดเว้น กินพืชกินผักอย่างเรามันก็เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะนี้ถ้าเราอย่างอาตมานี่เนาะ อาตมาไปทำอะไรมานะ อาตมาก็ไปไล่งูไม่ให้กินลูกไก่ อาตมาก็ไปเบียดเบียนมันแล้วนะ <laughs> มองในมุมหนึ่งก็ไป ขัดขวางมันไม่ให้ได้กินอาหารแล้วล่ะ งูมันก็มองหน้าอาตมาอยู่ แต่ว่ามันต่อหน้าต่อตาเนาะ ไม่ไล่ก็จะยังไงอยู่ ลูกไก่ตัวเล็กๆให้มันโตสักหน่อย จะไล่กินกันอะไรตามวัฏจักรชีวิตอันนั้นก็แล้วแต่นะหรือว่าเราไม่เห็น ซึ่งอาตมาก็เชื่อว่างูมันก็ต้องหากินอาหารของมันอยู่เนี่ยหากินกบหากินเขียดหากินลูกไก่ เผลอๆแม่ไก่ตัวใหญ่ๆมันก็กินได้งูตัวใหญ่ๆนี่เราก็จะเห็นว่าสัตว์กินเนื้อเนี่ย มันเบียดเบียนชีวิตอื่นจริงๆเบียดเบียนชีวิตอื่น แต่ว่าด้วยว่า สัตว์เดรัจฉานนั้น หลวงพ่อโพธิลักษณ์สอนอาตมาว่า สัตว์เดรัจฉานนะ เกิดมา ใช้วิบากรับวิบากอย่างเดียว เกิดมารับกรรมอย่างเดียว ไอ้ที่จะได้ประพฤติกุศลกรรมนั้น ยากมากสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่าสภาพร่างกายสภาพอะไรมันแค่เอาชีวิตให้รอดไปวันๆเนี่ย ยิ่งสัตว์เดรัจฉานตามธรรมชาตินี่นะ เอาชีวิตให้รอดไปวันๆนี่ก็ยากแล้วสัตว์ที่คนชอบกินนะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คนก็ชอบกินทั้งนั้นแหละสัตว์ คนที่กินสัตว์เนาะ เพราะนั้นเนี่ย อันนี้มันเห็นต่อหน้า นะก็รู้อยู่ว่ามันขัดขวางไม่ให้เขาได้กินอาหาร นะ ไม่รู้ใครจะมาขัดขวางให้อาตมาไม่ได้ฉันบ้างเนาะ <laughs> กรรมเวร ก็ได้ช่วยชีวิตไก่นะแต่ก็ทำให้งูต้องหิว ก็อย่ามาทำต่อหน้าต่อตาเราเนาะจะไป ที่ไหนตามวัฏจักรชีวิตอันนั้นเราก็ไม่ได้ไปตามดูตลอดเวลาหรอก อาตมาก็ไม่ได้ไปตามดูมันตลอดเวลาหรอกถ้าได้ยินก็เดินไปดูบ้าง นะเพราะ ก็ช่วยมัน บางทีบางครั้งนะ ก็เราจะไปสอนงูไม่ให้กินไก่ มันก็ไม่ได้หรอก ใช่ไหม เราจะไปบอกว่าอย่ามาเบียดเบียนกันทีอยู่ด้วยกันอยู่วัดเดียวกัน <laughs> คืออาตมาพูดอย่างนี้คนมาได้ยินก็จะเอาอาตมาไปส่งโรงพยาบาลประสาทอีกแล้ว อะไรกัน นะ สอนคนยังสอนไม่ได้เลยมาสอนงูได้เหรอ <laughs> ก็พูดไปเรื่อยเนาะคนเราจริงๆมันสัตว์เดรัจฉานเนี่ย เราสอนมันไม่ได้หรอกถ้าเรียกว่าอเวนยสัตว์ มันเป็นสัตว์ที่สอนไม่ได้ เพราะสภาพร่างกายของเขาไม่ใช่มนุษย์ นะไม่ใช่ ได้ร่างเป็นมนุษย์ถึงเรียกว่าสัตว์ประเสริฐ แต่สัตว์ประเสริฐนี่นะ ถ้าโหดร้ายรุนแรงไม่เอาศีลเอาธรรมเนี่ย พวกสัตว์ประเสริฐนี่แหละ ทำบาปมากกว่าสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานมันก็ฆ่ากันกินโหดๆร้ายๆนะมันกินอิ่มมันก็นอนหิวอีกมันก็ค่อยออกมาหากิน แต่คนนี่ไม่นะ ไม่คน ทั้งกินทั้งกักทั้งตุนทั้งหอบทั้งหวงทั้งโอ้ยสารพัด กลัวแต่จะไม่มีกิน นะกลัวไม่มีกินนี่ก็ธรรมดาธรรมชาติของสัตว์นั่นแหละ แต่ว่าถ้าถึงขั้นว่า ต้องไปเบียดเบียน ต้องไปฆ่าผู้อื่นมากินเนี่ย อันนี้เราจะไม่ได้เป็นสัตว์ประเสริฐนะ ก็คำสอนพุทธเจ้าก็ ตรัสไว้ชัดเจนนะ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้วันที่31ธันวาคมนะวันนี้ วันสุดท้ายของปีพ.ศ. 2566 ก็ไม่มีอะไรฝากญาติโยมทั้งหลาย ไม่มีอะไรฝากหรอก ที่พระเจ้าท่านได้สอนได้ตรัสรู้ไว้ และท่านก็เอารวมๆมาว่าศีลสมาธิปัญญานี่แหละ คือหลักประพฤติปฏิบัติ สำหรับชีวิต ที่เจริญ ได้นำเอาหลักฐานมายืนยันแล้วว่า ศีลเนี่ย ผู้ประพฤติเป็นกุศล ย่อมยังอรหัตผลให้เกิดขึ้นโดยลำดับ นี่จากกิมัตถิยสูตรนะพระไตรปิฎกเล่มที่24ชัดเจนทีเดียว เพราะนั้นใครปฏิบัติศีลให้เป็นกุศล ปฏิบัติศีลให้เกิดความฉลาด ด้วย เปิดตาเปิดหูเปิดคือปฏิบัติศีลตามธรรมชาติชีวิตเลย ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็แปลว่า ปฏิบัติศีลตามวิถีชีวิตธรรมดาเรา อะไรที่ขัดกับหลักศีลเราก็งดเว้นเวรมณีซะ นะแต่เราก็ใช้ชีวิตไป นะ เราเจอสัตว์เราก็ไม่เบียดเบียนเป็นอธิศีลยิ่งขึ้นเราก็ไม่ฆ่า เราก็ไม่กินด้วย ก็จะทำให้ศีลเราสะอาดบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ศีลสะอาดยิ่งขึ้นมันก็จะทำให้จิตวิญญาณเรา สะอาดเพราะถ้าศีลดีศีลสะอาดก็แปลว่ามันก็ต้องมาจากจิต และถ้าสะอาดได้ที่สุดแล้วเนี่ย พุทธเจ้าก็ยืนยันว่า ถ้าเราปฏิบัติศีลจนชำระกิเลสได้ ชำระกิเลสไว้จากจิตได้จริงๆเนี่ย ต้องปฏิบัติศีลนี่แหละเป็นหลัก ศีลสมาธิปัญญา เป็นหลักไตรสิกขา ที่พุทธเจ้าให้ปฏิบัติอันนี้คือหลักแห่งความสุข ที่ยั่งยืนถาวร ตลอดกับตลอดกัน ตลอดที่เราจะต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ถ้าเราเป็นผู้มีศีลสะสมศีล นะชีวิตเราก็ไม่ตกต่ำ สีเลนะสุขติงยันติ นี่พุทธเจ้าตรัสชัดเจนนะ ถ้าเรามีศีลชีวิตเราไม่ตกต่ำ ไม่ต้องกลัวไม่ได้ <coughs> ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีความสุข ไม่ต้องกลัวเลย ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนๆถ้าเรามีศีลจริงมั่นคงถาวรถึงจิตวิญญาณ ท่านบอกชัดเจนสีเลนะสุขติงยันติ แล้วศีลนี่เป็นหลักประกันว่าถ้ามีโภคทรัพย์แล้วโภคทรัพย์สมบัติก็จะไม่ สูญสลายไป ง่ายๆ เพราะเรามีศีล คนมาเกิดกับเราคนมาอยู่กับเราก็จะเป็นคนมีศีลไม่ใช่คนมาผลาญ คนหลายคนเนี่ย มีคนเกิดมาผลาญสมบัติที่มี ท่านก็บอกนะใครผิดศีลข้อที่สองมากๆจะมีญาติชิบหาย คือจะมีญาติไม่รู้หรอกใครจะเกิดมาผลาญจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนเป็นอะไรก็ไม่รู้ จะเกิดมาผลาญสมบัติที่เรามีถ้าเราได้มาอย่างไม่ดี หรือไฟไหม้น้ำท่วมพระราชาลิบเข้าคลังไปเลย นะถ้า เป็นคนที่ได้มาด้วยไม่ชอบธรรม นะฮะเห็นไหม แต่ว่าถ้าได้มาด้วยความมีศีลมีธรรมอาจจะได้มาไม่มาก แต่ได้มาด้วยความภาคภูมิใจ แล้วก็ไม่มีใคร มาเบียดเบียนได้มาแล้วก็ทำบุญให้ทาน แล้วก็ดูแลชีวิต พึ่งพาตนเอง นะคนก็อย่างนี้แหละ ต้องพึ่งพาตนเองให้ได้เกิดเป็นคนเนาะ เราพึ่งพาตนเองได้เราก็ค่อยให้คนอื่นพึ่งพาค่อยแบ่งปันค่อยให้ทานเสียสละ อันนี้มันก็จะเป็นธรรมดาเราก็กลายเป็นคนมีประโยชน์ ชีวิตเรานะไม่เบียดเบียนชีวิตใครด้วย แล้วก็ยังทำตัวเองให้เป็นผู้ให้ทานแบ่งปันตามกาลเวลา ที่เหมาะควร เราก็เป็นคนมีประโยชน์ ก็สั่งสมคุณงามความดีก็เป็นคนมีความสุข ตามอัตภาพตามฐานะ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติ อันนี้คือพรปีใหม่ เอาของพระพุทธเจ้ามาเลย นะขอให้ได้อยู่ในหลักนี่แหละ มีศีลจึงจะมีความสุข แล้วก็ส่งผลไปสู่การมีโภคทรัพย์สมบัติทั้งภายนอกภายใน แล้วก็ให้ได้นิพพาน ตามขั้นตอน นิพพานตามขั้นตอนก็แปลว่าเอาขั้นแรกก่อน ระดับศีลห้านี่ นิพพาน ข้อไหนพอทำได้ระดับอบายมุขเรา ล้างอบายมุขไปจากจิตวิญญาณเราได้จริงๆแล้วเราผัสสะด้วยทวารทั้งหกแล้วเราก็มั่นใจว่าเอ้ยอบายมุขข้อนี้ข้อนี้นี่ เรา ไม่มีอาการกิเลสนั่นเลยอุเบกขาเวทนาเลย นะ คือไม่มีสุขมีทุกข์ กับอบายมุขข้อไหนก็ว่าไปที่ ก็แล้วแต่6ข้อบางคนก็ยังเหลืออยู่หลายข้อบางคนก็เอ้ย หมดทั้ง6ข้อแล้วอย่างนี้เอานั่นแหละนั่นแหละดูแล้วมั่นคงไหมล่ะ ถ้ามันไม่มีอยู่ในจิตในวิญญาณแล้วมันก็มั่นคงจิตใจเราสะอาดจากกิเลสเรื่องนั้นๆแล้ว มันก็มั่นคงมันไม่ต้องไปนั่ง มันมั่นคงอยู่ในจิตวิญญาณ การแสดงออกถึงความมั่นคงก็คือเราก็ไม่ได้ไป กินไปเสพสิ่งนั้นแล้ว ตั้งแต่วันที่เราเลิกเราละได้ ก็นั่นเราได้ความมั่นคงแล้วเราไม่ได้ไปนั่งไปอะไรที่ไหนเรามั่นคงอยู่ตลอด นิจนิรันดร์กาล นะเพราะนั้น จะต้อนรับปีใหม่ ก็นี่แหละพรที่ประเสริฐที่สุด คือศีลสมาธิปัญญานำมาปฏิบัตินำมาใช้กับชีวิต ตราบที่เรายังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ในชาตินี้ เราก็เห็นแล้วเมื่อกี้ก็ถ่ายคลิปให้ดูแล้วในคลิปเลียวนะไปดูย้อนหลัง เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้เท่านี้แหละ ก็เบียดเบียนกันไปเบียดเบียนกันมา มันโชคดีหน่อยมันก็เจอคน ขัดขวางไม่ให้มันได้กินเดี๋ยวมันก็ว่าแอบกินกันอีกฆ่ากันอีก มันก็รอดยาก แต่ตัวมีบุญมีกุศลมันก็อาจจะรอด รอดก็ดีไปเนาะ ก็ฝากธรรมะจริงๆวันนี้ว่าจะงดเว้นเทศ เจอเรื่องราวให้เทศ <laughs> พอเห็นเรื่องราวแล้วก็อยากเทศอาตมา เนาะ ก็เป็นแง่คิดมุมมอง สำหรับชีวิตเพราะนั้นเนี่ย สรุปสุดท้ายว่าสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย นี่คือพรอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสไว้ เจริญธรรมสำนึกดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนนะ